มา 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 มารู้จักกับการใช้งานของเครื่องกระเทาะข้าวเปลือกเนาะ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็มาใส่ยางเนาะ มาใส่ลูกยาง ว่าง่ายๆเนาะ ประกอบลูกยางเข้าไปเนาะ ประกอบลูกยางต้องให้มันเรียบเนาะ ยางสองเส้นต้องให้มันเรียบหรือว่าเพียงกันเนาะ หน้าของมันต้องเสมอกัน ถ้าบ่เสมอมันก็ เข้ามันจะเป็นช่องว่างเข้าออกเนาะ ต้องให้มันเสมอกันหน้ายาง หน้ายางด้านนอก และทางด้านในก็ต้องชิดกันสุดเลยเนาะ ระหว่างยางสองเส้น หน้ายางที่มัน ที่มันจะบดเข้าต้องให้มันชิดกันเนาะ ให้มันเสมอกัน สำหรับเครื่องกระเทาะข้าวใหม่ๆนี่ จั่งใดจั่งใดมันก็ต้องชิดเนาะ เพราะว่ามันบ่ทันได้เสียศูนย์หยังเนาะ มันมายังทำมาใหม่ๆ มิดชิดเลยเนาะ ใหม่ๆแกะกล่อง มันจะบ่ค่อยมีปัญหาเนาะ ถ้าหากผ่านการใช้งานไปโดนแล้วมันจะเสียศูนย์ ว่าง่ายๆเนาะ ลูกปืนมันน่าจะแตกจะหยังแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนมาใหม่ มุมมันสิบ่ได้เนาะ ต้องผ่านเข้าโรงกลึงข้างในมันจึงสมบูรณ์ ใช้งานได้ตามปกติ หรือว่าใช้งานเหมือนกับเครื่องใหม่เนาะ ถ้าเครื่องใหม่ๆอย่างนี้ โอ้ 100% เลยเนาะ มันจะชิดทุกอย่าง เพราะว่าเขาเช็คมาเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดให้การใช้งานนี่ง่ายเนาะ ในการเปลี่ยนยางก็เหมือนกันเนาะ ยางสองเส้นมันต้องชิดกัน มันต้อง ลูกยางที่มาจากโรงงานมันก็บ่ค่อยแน่นอนเนาะ บางครั้งมันก็เขากลึงมามันก็ได้ บางครั้งก็กลึงมาบ่ได้ เฮาก็มาปรับใส่กัน มาเลือกใส่กันเนาะ ยางแต่ละเส้นมันสิบ่เสมอ บางเส้นเขากลึงมามันก็ได้กัน เสมอกัน บางเส้นมันก็บ่เสมอเนาะ ข้างน้อยข้างใหญ่ ถ้ามันเป็นข้างน้อยข้างใหญ่ เฮาก็ต้องหาเลือกเส้นที่มันพอดีมาใส่กัน ถ้าบ่พอดีก็ต้องได้เปลี่ยนออกเนาะ ใหม่ๆมาแต่โรงงานก็เหมือนกันเนาะ บ่มีหยังแน่นอน เพราะเขาก็คนเฮ็ดคือกัน บางคนมันก็เฮ็ดดี บางคนมันก็เฮ็ดบ่ดี บางคนมันก็กึงให้มันได้ศูนย์ บางคนมันก็บ่ได้ศูนย์ดอกเนาะ ยางนะ เฮาก็บ่ฮู้นำเขาที่เขาเฮ็ดมาเนาะ เอามาเข้าเครื่องแล้วมันสีบ่ได้ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนออก ใส่เส้นใหม่เข้าไปเนาะ ถ้าว่ามันบ่สั่นบ่หยังเนาะ ถ้ามันบ่ได้กันหรือว่ายางมันบ่ถืกกัน มันบ่เสมอ เครื่องมันจะสั่นเนาะ มันจะสั่นปุ๊บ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  สายพานมันก็จะดีดดองๆ เลย ถ้ามันได้กันมันก็สีปกติอย่างนี้แหละเนาะ สายพานมันก็สิบ่ดีด เครื่องมันก็สิบ่สั่นเนาะ มันก็จะเดินเนียบๆ ปกติ สำหรับการทำงานก็ง่ายๆ เนาะ แค่หมุนแก๊กเดียวก็เรียบร้อยไปเลยเนาะ มันจะทำงานด้วยตัวมันเองแบบอัตโนมัติไปเลยเนาะ ง่ายกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้ว คือว่าล่ะเนาะ นี่ก็คือเครื่องหมายเนาะ ทุกอย่างสำหรับระบบโรงงานทั้งหมดเลยเนาะ เครื่องหมายในสายเขาให้ปิดให้เปิดให้ จกได้จกบ่ได้คือว่าล่ะ เครื่องหมายอันตรายว่าง่ายๆ เนาะ นี่คือปุ่มปิดปุ่มเปิดเนาะ นี่ ปิดปั๊บมาไฟมันก็ดับ ทุกอย่างก็ แต่ลูกยางยังหมุนเหมือนเดิมนะ เพราะว่า นี่ ถ้าปิดมันก็อ้าวเองมันเนาะ มันสั่งงานโดยการควบคุมโดยระบบอัตโนมัติเนาะ ไฟฟ้าทั้งหมดเนาะ นี่ ทางเข้าก็เหมือนกันเนาะ หลังจากเราตั้งทีแรกได้แล้ว มันจะไปตามระบบมันเลยเนาะ เพราะมันมีตัวบังคับอยู่เนาะ ไปทางขวามือก็คืออัตโนมัติเนาะ กลับมาทางซ้ายมือก็คืออัตโนมือ แบบว่าระบบปกติเนาะ ระบบธรรมดา มันจะบ่ตัดให้ ถ้าอัตโนมัติมันจะตัดเนาะ เวลาเข้าไหลบ่ทัน บ่มีเข้ามันก็จะตัดให้ แต่มาทางระบบธรรมดามันจะบ่ตัดให้เนาะ มันจะทำงานปกติและเฮ็ดให้ยางสีกัน นี่คือค่ามิเตอร์วัดสำหรับแฮงดันที่ใช้บีบลูกยางสองเส้นเข้าหากันเนาะ หรือว่าแฮงดันบีบเข้าเนาะ มันจะอยู่ประมาณนี้เนาะ แรงดันมันเนาะ ที่บดเข้าหรือที่บีบเข้าแหละเนาะ บีบลูกยางสองเส้นเข้าหากันนะเนาะ นี่คือระบบเซ็นเซอร์ของมันเนาะ เซ็นเซอร์เข้าลงหรือบ่ลงเนาะ เข้าไหลบ่ไหล ตัวตัดมันใช่ว่า ถ้าเปรียบเทียบใส่คนก็คือตามันเนาะ ตาเบิ่งว่าเข้าลงหรือบ่ลง นี่ ตัวนี้คือปรับทางเข้าเนาะ ตัวจับหมุนเพิ่มทางเข้าตัวนี้เนาะ จะปล่อยค่อยปล่อยแฮงกับตัวนี้แหละนี่ หมุนเอาเนาะ ปรับเอาเนาะ เปิดทางเข้าก็จะว่าเนาะ ข้าวมันจะไหลลงทางจวยทางข้างบนเนาะ มันมีระบบเซ็นเซอร์ระบบ กล้องอัตโนมัติกันสิว่าเนาะ เปรียบเสมือนคนคือตามันละเนาะ อีกเครื่องนึงกำลังต่อไฟอยู่เนาะ ต่อไฟ เข้ามอเตอร์เนาะ เครื่องที่ตั้งเบ็ดเสร็จแล้วก็ใช้งานไปเลยเนาะ เครื่องที่ยังบ่เบ็ดเสร็จก็ ทำต่อไปเนาะประกอบต่อไป เครื่องไหนเสร็จก่อนก็ลองใช้งานไปก่อนเนาะเครื่องไหนที่บ่ได้เสร็จก็ทำไป บ่มีหยังเนาะ เพราะว่ามันสำเร็จมาจากโรงงานแล้วก็สิว่าเนาะ มาก็ตั้งใส่ รูรางเข้ารางเดิมของมันแล้วมันก็โอเคไปเลยเนาะ ที่เพิ่มใส่ก็คือมอเตอร์ของโรงสี มอเตอร์ของเครื่อง เก่าแล้วนะของเครื่องเก่าที่เปลี่ยนออกไป พอเอามาแทนเครื่องเก่าเนี่ยเนาะ สำหรับการเดินสายพอกสายไฟก็ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะโอเคเนาะ สวยงาม ดู การทำงาน นี่คือมิเตอร์ลมเข้าเนาะนี่เนาะ ลมเข้าให้อยู่ประมาณ4 บาร์เนาะ ถ้าน้อยกว่าก็น้อยกว่านิดๆเนาะ ลมก็ต้องอยู่ประมาณนี้เนาะถ้าวัดตามเกณฑ์ก็คือกำลังเที่ยงพอดีเนาะ ถ้าเทียบกับนาฬิกานี่คือตัวปรับ ทางเข้าเนาะ ที่เขา ใส่กับเพลาลูกยางเลยเนาะ เขาแก้เพิ่มเติมมา ตัวเซ็นเซอร์ ไฟแมบแมบแมบดูเขาจะว่าเราก็กล้องเนาะ เทียบสักคนก็เหมือนตาแหละลูกตา นี่ปล่อยเข้าก็ประมาณนี้แหละ2 กว่าๆเนาะ ซำนี้ก็กระเพาะเอาบ่ไหวแล้วเนาะ เอาปล่อยฮอด3โลกระเพาะตายแย่เลย กระเพาะตายเลยหมุนบ่ทันเลย ตักข้าวบ่ทันก็จะว่าเนาะ สำหรับทางเข้านี้ มันใช้ระบบสั้นเนาะบ่แม่นปล่อยธรรมดาเนาะ มันมีธาตุสั้นเนาะอยู่ทางด้านใน มันบ่แม่นไหลตามรางปกติเพราะ ปล่อยตามธาตุสั้นเนาะ มันมีธาตุเข้าอยู่เนาะ มันจะเข้าลงมาตามรางแล้วมาตกที่ธาตุสั้น ธาตุสั้นแล้วก็ทำงาน เพราะมันการทำงานของธาตุสั้นก็คือ มันมีหน้าที่สั้นจะให้เข้าไหลไปเนาะ ทั้งอยู่ด้านในนี่แหละเนาะ ข้าวก็จะไหลไปตามแรงสั่น มันบ่ได้ไหลตาม ถ้าเป็นรุ่นเครื่องกระเทาะข้าวรุ่นเก่า มันจะไหลตามราง อันนี้มันไหลตามธาตุสั่นเนาะ มันมีธาตุสั่นอยู่แต๊กๆๆ มันก็ไหลไปเรื่อยๆ เนาะ มันทำแบบเครื่องยิงสีเนาะ เครื่องยิงสีก็ใช้ระบบธาตุสั่นเหมือนกันเนาะ มันก็แกะมาจากเครื่องยิงสีแหละเนาะ เอามาปรับใช้ เพราะว่าเว้าง่ายๆ กับกลยุทธ์เนาะ ความพลิกแพลงความฉลาดของคนเนาะ มาปรับเปลี่ยนไป จากที่ใช้รางปกติมันบ่ใช้ มันมาใช้ถาดสั่นให้มัน เว้าง่ายๆ เพิ่มราคาสินค้าขึ้นเนาะ จับตัวนี้มาเพิ่มใส่ตัวนั้น จับตัวนั้นเพิ่มใส่ตัวนี้ ราคามันก็เพิ่มขึ้นเนาะ มันก็ได้ไอเดียได้ความคิด เว้าง่ายๆ อิงตามการปรับใช้ของคนที่คิดเครื่องออกมา เว้าง่ายๆ เนาะ นี่คือป้ายห้ามเตือนต่างๆ เนาะ ระบบโรงงานเขาก็จะมีป้ายห้ามเตือนแบบนี้ทั้งหมดแหละเนาะ ห้ามจกห้ามหยัง ให้ระวัง ห้ามปิดห้ามเปิด ในเวลาที่เครื่องทำงานเนาะ การใช้ง่ายเกินเนาะ จับหมุนไปขวามือก็มันเป็นอัตโนมัติ หมุนมาซ้ายมือก็เป็นอัตโนมือ สำหรับยางของคร่าวๆ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ระบบอัตโนมัติมันดีอย่างก็คือไฟบ่ไหม้ลูกยางเนาะ เพราะว่ามันจะดีดออกเองแบบนี้แหละเนาะ เวลาขับออกมามันจะดีดออกเลยเนาะ ระบบปกติรุ่นเก่าๆ ก็เป็นยางเสมอกัน บ่มียางสูงยางต่ำ นี่ข้างขวามันจะต่ำกว่าข้างซ้ายเนาะ เพื่อกันข้าวบ่ให้กระเด็นกายไปเนาะ มันไปตามเส้นสูงมันก็ตกลงมาเส้นต่ำ เว้าง่ายๆ เนาะ เขาคิดบ่ให้ข้าวมันกระเด็นไปทางอื่น หรือว่าบ่ให้กระเด็นออกนอกเนาะ ข้าวมันต้องกระเด็นลงใส่รางมันละ ใส่อันร่องลูกยางสองเส้นมันหมุนใส่กันเนาะ ตกใส่วางกลางเลยเนาะ ถ้าข้าวบ่มีอยู่ในกระจกนี่เนาะ เครื่องมันก็จะตัดเนาะ ตัวจับเซ็นเซอร์มัน หรือว่ากล้องมัน หรือว่าตามันนี่แหละ อันนี้คือปรับทางเข้า อยากได้แฮงปล่อยแฮงก็ปรับเอาหมุนเอาเนาะ ตัวเซ็นเซอร์มีอยู่เนาะ เวลาเข้ามีมันก็จะทำงาน ถ้าเวลาเข้าบ่มีมันก็สั่งการกลับคืนหาระบบมัน ระบบมันก็จะสั่งปิดทันทีเลยเนาะ เวลาเข้ามามันก็จะเปิดต่อเนาะ เฮ็ดให้ไฟบ่ไหม้ยางเนาะ เพราะว่าเวลามันตัดลูกยางมันก็จะดีดออกจากกันเนาะ